ทางบ้านกันที่มารออยู่อย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนที่เราจะพักเบรกสปอตกันนะครับสายของคุณตุ้ยนะครับคุณตุ้ยปัจจุบันอายุห้าสิบปีครับคุณตุ้ยบอกว่ามีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับเกิดขึ้นที่จังหวัดลพบุรีย้อนกลับไปเมื่อประมาณยี่สิบเก้าปีที่ผ่านมาและคุณตุ้ยให้ชื่อเรื่องว่าตามไปชายแดนครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรตอนนี้คุณตุ้ยอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณตุ้ยครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมอ่าฮะคุณตุ้ยนี่โทรศัพท์มาจากตรงไหนครับเนี่ย
ประชาชื่นครับ
แถวประชาชื่นนะครับ
ครับผม
อันนี้บอกว่าอายุห้าสิบปีเสียงยังหนุ่มอยู่เลยนะครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ
เออผมเรียกคุณอาเลยแล้วกันนะฮะได้ไหมฮะ
เอาไม่เป็นไรครับ ได้ครับ
<laughs> นะครับเรื่องนี้ฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดลพบุรี
ใช่ครับ สมัยนั้นผมเป็นทหารที่ลพบุรีครับ
อ๋อฮะย้อนกลับไปสิครับว่ายี่สิบเก้าปีที่ผ่านมากับเรื่องนี้ฮะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับคุณตุ้ยครับ
ครับได้ครับ คือเมื่อปีสองแปดผมได้เป็นทหารที่ลพบุรีนะครับ
ครับ
เป็นกองพันที่ฝึกหนักที่สุดในลพบุรี คือเป็นที่รู้กันว่าคือกองพันไหนไม่ต้องบอกนะฮะ
ครับผม
ตอนนี้ ฝึกทหารใหม่เสร็จก็ขึ้นกองร้อยนะครับ
อืม
แต่ขอบรรยาก บรรยากาศของกองร้อยหน่อยนะฮะ
ครับ
กองร้อยผมนี่จะเป็นกองร้อยที่สวยที่สุดในกองพัน
อืม
แล้วหน้ากองร้อยเนี่ย มันจะมีมุกกลางนะครับ ทำเป็นสวนหย่อม
ครับ
ตกแต่งอย่างสวยเลย แล้วก็มีเกวียนโบราณอยู่หนึ่งเล่มเขาเรียกเป็นเล่มเนี่ยใช่ไหมเกวียน
อือฮึ ครับครับ
อยู่หน้ากองร้อยสวยเด่นมากเลย
ฮะ
พวกผมก็ด้วยความเป็นทหารใหม่น้องใหม่ เวลาว่างหลังจากฝึกเสร็จ หกโมงเย็นอะไรเนี่ยก็พักผ่อนขัดรองเท้าอะไรก็ไปนั่งเล่นที่สวนหย่อมนั่งขัดรองเท้าบนเกวียนอะไรเงี้ย
ครับ อือฮึ
แต่นี้มีทหารรุ่นเก่าๆพวกจ่าที่เขาเคยออกรบ
ครับ
คือกองพันผมนี่ก็เคยออกรบสมัยเมื่อมีที่คนไทยหลงผิดสมัยก่อนที่เขาเรียกว่าปอคครับ
ครับ
ไปทำการรบที่นั่น คนจ่ารุ่นเก่ารุ่นเนี้ย เป็นแบบเสือยิ้มยากฮะไม่ค่อยยิ้มจะบึ้งตลอด
อ๋อ อ๋ออ๋อ ครับ
เขาเห็นพวกผมไปนั่งบนที่เกวียนเขาก็เจ็ดออกมาว่า เฮ้ยพวกมึงไปนั่งที่นั่นน่ะเดี๋ยวก็เจอดีกันมั่งหรอก
อืมอืมอืม
ด้วยคำพูดที่เขาด่าพวกผมอย่างเงี้ยพวกผมก็มองหน้ากัน ก็ไม่รู้ความเป็นมาว่ามันคืออะไร
ครับ
แล้ว อยู่มาประมาณ อาทิตย์ละสองอาทิตย์เนี่ยพวกผมก็เข้าเวรคือตัวผมเองเนี่ยนะได้เข้าเวรหน้าคลังอาวุธที่กองร้อย
ครับ
ด้วยเห็นว่าประมาณตีสองเนี่ยแหละ เห็นมีรุ่นพี่สี่คนนั่งอยู่บนเกวียนที่ว่าเนี้ย
อืมอืม
ผมก็จะลงไปเตือนคือลงไปดูแล้วล่ะเห็นหน้าแล้ว เตือนรุ่นพี่ให้ขึ้นนอนเถอะเดี๋ยวนายทหารเวรมาเดี๋ยวจะโดนทำโทษทั้งกองร้อยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ด้วยความเป็นน้องใหม่ถ้าเราไปเตือนเดี๋ยวรุ่นพี่จะเล่นงานเราอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เพียงแค่เดินไปดูมองหน้าเลยเขาก็คงจะรู้ แล้วผมก็กลับขึ้นไปทำปกติ เช้ามาก็ คือโดนทำโทษจนได้หน้าโรงเลี้ยง
อืม
คือนายทหารเวรนะครับเขาเดินตรวจแล้วนี่เขาเห็น
ครับ
เขาก็สั่งทำโทษหน้ากองเลี้ยงหน้าโรงเลี้ยง
ครับ
คือการทำโทษหน้าโรงเลี้ยงเนี่ยตั้งแต่ผมเป็นทหารขึ้นกองร้อยแล้วบ่อยมาก
อืม
คือเข้าใจว่าพวกรุ่นพี่ชอบหนีเที่ยวกันแล้วนายทหารเวรมาเจออะไรเนี่ยครับ
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
แต่มันมีจริงคือพวกรุ่นพี่หนีเที่ยว แล้ว มีอยู่วันหนึ่ง ผมก็ไปเข้ากองรักษาการที่เป็น กองรักษาการอยู่หน้ากองพัน
ครับ
แล้วผมได้ผัดที่ว่าต้องไปเข้าหน้าเวรบกพัน ผมก็ขึ้นไปบนบกพันไปเดินดูอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไปเห็น scoreboard ผู้เสียสละชีพที่สนามรบแห่งหนึ่งในจังหวัด บอกได้ไหมฮะ
อ่าฮะได้ครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์
อ๋อบ้านผมเลยพี่อ่าฮะครับ
อ่าอ่าพี่คงรู้นะฮะ
รู้ครับพี่
วีรบุรุษที่นู่น
ครับ
คือผู้พันผมก็เสียชีวิตที่นั่นเหมือนกัน
อ๋อ
ในสมัยนั้นนะฮะ
ครับ
ก็เห็นหน้าตา เหมือนกับที่ผมเห็นรุ่นพี่บนเกวียนนะฮะ
อืม
เออผู้เสียชีวิตที่สละชีพที่นั่น
ครับ
ด้วยที่ผมเห็นแล้วผมก็แคลงใจแล้วครับ
เออเออเออ
นึกในใจแล้วเดี๋ยวเช้านี้ผมจะต้องไปหาจ่ากองร้อยคุยกันให้ได้ให้รู้เรื่อง
ครับครับ
พอออกเวรเช้าสิบโมงผมก็ไปหาจ่ากองร้อยก่อนเลยน้ำยังไม่อาบเลยแคลงใจมาก
เออ อ่าฮะ ครับ
เดินไปถึงก็จ่าครับขออนุญาตครับผมมีเรื่องสอบถามอะไรเงี้ย
ครับ
เลยแกก็อารมณ์ดีคราวนั้นโชคดีแกก็เล่าให้ฟัง แกบอกว่า ไอ้เกวียนเนี่ยที่มาตั้งโชว์เนี่ยคือทหารกองร้อยเราเนี่ยแหละไปทำการรบที่นี่แล้วได้เสียชีวิตที่นั่น
อืม
ที่เขาเอาใส่เกวียนมาเพราะว่าเพราะอินทรีย์มันขึ้นไปไม่ได้ด้วยมันเป็นเขา
ครับ
เขามีก้อนหินใหญ่ต้นไม้ใหญ่อะไรก็แล้วแต่เขาจึงใช้เกวียนเนี่ยบรรทุกร่างทหารที่เสียชีวิตลงมา
เออ อ๋อครับอือหือ
แล้ว พวกผมเนี่ยจะโดนทำโทษบ่อยมากเลย
ครับ
แล้วมีแค่กองร้อยผมกองร้อยเดียวเนี่ยในกองพัน
เออ
อันนี้ผมก็คือเข้าใจละผมก็ไม่โกรธแค้นไม่โมโหนายทหารวีระที่ทำทำโทษ
ครับ
คือเป็นที่เข้าใจ แต่นี้กองพันผมได้มี หน้าที่ที่จะต้องรับใช้ที่ชายแดน
อือหือ
สมัยนั้นที่ปีสองแปดนะเขมรเขารบกันอยู่เขมรสามฝ่าย
ครับ ครับ
ก็จะมีค่ายกักกันผู้อพยพชาวเขมรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฮะ
ผมก็ไปอยู่ชายแดนที่ตาพระยาอารันแถวนั้นนะฮะ
ครับ
ก็มีหัวหน้าชุดของผมคือเป็นจ่า ก็ได้เข้าเวรที่กองกำลังแห่งหนึ่งบอกได้ไหมครับคือ
อืม
มันไม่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 เดือดร้อนละ
ครับครับ อ่าฮะครับ
กองกำลังบูรพานะฮะ
อืมครับ
อ่าก็ไปเข้ากองรักษาการที่นั่น
เออ
ตอนนี้หัวหน้าชุดผมอ่ะเขาทำปืนสิบเอ็ดลั่นปืนก็ทำหล่นแล้วปืนมันลั่น
เออ ครับ
ก็เลยรีบเอาปลอกกระสุนปืนมาเผาไฟเพื่อกลบเกลื่อนความผิด
ครับ
ตอนนี้พอปืนมันลั่นพวกนายทหารที่นั่นเขาได้ยินใช่ไหมเขาก็เดินมาดูกัน พวกผมนั่งกันอยู่แปด แล้วก็ผบชุดหนึ่งก็เป็นเก้า
ครับ
เขาเห็นพวกผมนั่งเป็นสิบกว่าคน
อืม
เขาบอกเฮ้ยชุดนี้ทำไมมันใช้กำลังเปลืองกันสิบกว่าคนปกติแปดคนเอง
เออ
พวกผมก็ตกใจแล้ว
งงเลยสิ
ก็นั่งมองหน้ากัน
งง งงเลยดิตอนแรกนั่งอยู่เก้าคนทำไมบอกว่าเอออยู่ดีนายมาทักว่าเฮ้ยทำไมเยอะจัง
ครับ ผม ผม พวกผมแปดแล้วหัวหน้าชุดหนึ่งเป็นเก้า
ครับ
แต่พวกนายทหารที่นั่นเขาเดินมาตรวจเขาเห็นว่าสิบกว่าคน
อ่าฮะ
ผมก็ใช่แล้วแทงใจแล้วต้องมีอะไรแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นประมาณผัดสี่ผมไปเข้าที่สนามฮอในกองกำลังนะ ฮอตัวนี้เขาจะบรรทุกคนเจ็บหรือว่านายทหารตรวจตามชายแดนนะฮะ
ครับ
ผมก็ไปกับเพื่อนสองคน สนามฮอ จำลองมาอยู่ในป่าคือก็ตัดถางป่าแล้วเป็นแค่ฮอลงเฉพาะกิจให้ลำหนึ่งนะฮะ
อืม ครับ
ประมาณสนามวอลเลย์บอล แล้ว ผมอยู่คนละมุมกับเพื่อน
อือหือ
ก็มองไปทางท้ายมันก่อนนั้นมันได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกกแล้ว
ครับ
หลังหลังเครื่องบินฮอ ด้วยระแวงที่ว่าแถวนั้นมันจะมีพวกเขมรที่เขาหนีออกจากค่ายมาขโมยของมาปล้นชาวบ้านอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ ครับ อ๋อฮะ
ก็ได้ยินเสียงกอกแกกผมก็ดีดนิ้วเรียกเพื่อนแล้วให้มาใกล้ๆเขาบอกเพื่อนให้มองไปนะเหมือนที่เราเห็นไหมหลังฮอจะมีเงาอยู่
เออเออเออ ครับ
เพื่อนก็บอกว่าเออใช่เห็นเหมือนกัน
เห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกันเหรอ
เหมือนกันเห็นเหมือนกันครับ
อ๋อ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 ครับ
ผมกับเพื่อนดึงคันล้างลูกปืนเลย เอ็ม พี หก
เออ
ลูกปืนเข้าลำกล้องละเตรียมเหนียวแน่ละ
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาเป็นยังไงอย่าต้องมาคุยกันทีหลัง
เออ
ไงต้อง เพราะเครื่องบินฮอเป็นอะไรไปนี่มันเรื่องใหญ่แน่นอนนะฮะ
ครับ
กะสอยแน่ถ้าถามรหัสผ่านแล้วไม่ตอบอย่างเงี้ยนะ
เออเออ
เหนียวไกลแล้ว ก็ค่อยๆย่องเลย สักพักหนึ่งก็มีกระต่ายวิ่งตัดหน้าพวกผม
เออ
ตัวหนึ่งปุ๊บ ผมก็ตกใจกับเพื่อนเฮ้ย คืออะไรกันเนี่ย
ครับ
แล้วก็เล็งไปที่ท้ายฮออีกทีหนึ่ง อันนี้เห็นเป็นทหารเหมือนกับเราเลยแต่งชุดเหมือนกันหมวกเหล็กอะไรเหมือนกัน
ฮะ
ฮะจากที่เคยเล็งไว้เกือบไปแล้วนะ
อืมอืม
ก็ ก็คือปลด safe แล้วก็ค่อยๆเดินไปถาม
อืมลดปืนลงอืมอืม
ระหว่างที่เดินไปเนี่ย ยิ่งเดินเข้าใกล้มันยิ่งจางหายอ่าใช่ครับ ผมก็เพื่อนก็บอกเอาแล้วสิอย่างนี้
เดี๋ยวนะคือพี่กับเพื่อนเนี่ยกำลังเดินเข้าไปหาเขา
ใช่จะเดินเดินไปที่ท้ายฮอเลยลำนั้นอ่ะ
ทหารคนนี้เดินเข้าไปหาเขา อ๋ออ๋ออ๋อแล้วอยู่ดีเขาแบบยิ่งใกล้ตัวเขายิ่งจางจางจางแล้วหายไปเลยอะฮะ
ยิ่งใกล้ยิ่งหายยิ่งหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
คือหายแวบไปต่อหน้าต่อตาคือไม่ได้แบบว่าถอยหลังออกไปไกลขึ้นไกลขึ้นไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
โอ้โอ้โอ้
เรายิ่งเข้าใกล้เขาเขายิ่งจางลงจางลงไปอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วทำไงอ่ะ
ผมกับเพื่อนก็ เอาแล้ว ก็นึกในใจแล้ว ก็คือบอกว่าเฮ้ย บอกกับเพื่อนนะฮะพูดพูดภาษาเพื่อนในฟิลนั้น
ครับ
เฮ้ยคงเป็นที่รุ่นที่กองร้อยที่เสียชีวิตมาแน่เลย
เออ
ผมเพื่อนเพื่อนบอกเออคงใช่ว่ะ
ครับ
ด้วยที่ว่า กองร้อยผมกองพันผมฝึกกับฝึก การทำบุญเลี้ยงพระอะไรอย่างเงี้ยไม่มีฮะ
อืม
มีแต่กิจกรรมทางราชการแล้วก็ฝึก
คือส่วนอืมคือคือส่วนมากจะฝึกจะฝึกอย่างเดียว
เออ กับทำทำบุญทางด้านศาสนานี่ไม่ค่อยเจอเลย
เออ น้อยมาก
ใช่ครับ
ครับ
น้อยมากน้อยมากถึงไม่มี
โอ้ครับผม
ทำนองนั้น
ฮะ
หลังจากนั้นผมก็เล่าให้ผบหมู่ฟัง
ครับ
ผบหมู่ฟังเขาก็รับฟังเขาคงรู้ว่าเพราะเขาเป็นทหารอาชีพนะฮะ
อ๋อ
พอวันธรรมดาเงี้ยผมก็เข้าไปที่สระแก้วไปหาวัดแถวนั้นเพื่อทำบุญ
ครับ
สระแก้วสมัยนั้นยังเป็นไม่เป็นจังหวัดเป็นแค่กิ่งอำเภอหรืออำเภอนะสมัยนู้น
ครับครับครับ
อ่าก็ไปทำบุญก็อุทิศให้เขา
อ๋อ ฮะ
ครับหลังจากนั้นก็ ไม่เจออะไรจนเหตุการณ์ปกติ
อืม
ก็พอหมด หมดพันธะหน้าที่ก็กลับเข้ากองร้อย
ครับ
ก็มาเล่าให้จ่ากองร้อยฟังว่าผมไปชายแดนแล้วมันเจอเหตุการณ์อย่างนี้
อืมอืมอืม
อ่าตอนนี้จ่ากองร้อยเขาบอกว่าเออใช่ เขาก็ชวนพวกผมไปทำบุญเหมือนกัน
ครับ
ครับ แล้วพวกรุ่นน้องที่อยู่ในนั้นก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ
อืม
บางคนเขาก็เจอพวกที่ปลดไปเขาก็บอกว่าใช่สมัยที่ผมเป็นทหารรุ่นใหม่นะฮะ
ครับ ครับครับ
พวกรุ่นพี่นี่คือหนีเที่ยวกันเยอะ
อืม
ที่นั่นเขาไม่ค่อยกลัวผีกันนะกองพันที่ผมอยู่เนี่ย
อ๋อ อ่า ฮะ
หนีเที่ยวเดินผ่านป่ากันนี่เขาเดินกันเป็นว่าเล่นกันเลยอะ
ครับครับครับ เออเออเออเนี่ยฮะเรื่องเรื่องของพี่ตุ้ยเนี่ยนะครับมีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาบอกว่าอ่าจากคุณไลก้าบอกว่าเกวียนที่ลพบุรีเคยฟังมาก่อนเนื้อหาเหมือนกันเลยแล้วก็น้องมังงะบอยนนทบุรีนะครับบอกว่าเรื่องเกวียนที่ลพบุรีเนี่ยก็เคยมีคนโทรมาเล่าแล้วแต่นานมากแล้ว
ครับ
แสดงว่ามีพี่ๆที่เคยเป็นทหารที่นั่นก็คงเคยจะเจออะไรแบบนี้เหมือนพี่ตุ้ยเหมือนกันก็เลยโทรศัพท์มาเล่ากับพวกเราเคยได้ฟังกันด้วย
อ่าแต่นี่คือนี่คือประสบการณ์ที่ผมเจอด้วยตัวเองแล้วผมไม่เคยเล่าที่ไหนเลย
อ๋อแล้ว ครับ ครับ อ๋อแล้วนี่ผมถาม
เคยเล่าให้ฟัง
ผมถามพี่ตุ้ยหน่อยครับทุกวันนี้เกวียนเล่มนั้นยังอยู่ที่หน้ากองร้อยไหมฮะ
อยู่ครับอยู่กองร้อยนั้น
ยังอยู่เลยใช่ไหมฮะ
ยังอยู่ครับ
อ๋อเออเออเออแน่นอนนะก็คงอย่างที่พี่ตุ้ยเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนมีการรบกันแล้วก็ปรากฏว่าการลำเลียงของของร่างของทหารที่เสียชีวิตนะครับคงไม่สะดวกในการจะนำรถขึ้นไปรับอะไรอย่างเงี้ยคงใส่เกวียนแล้วค่อยๆนำลงมานะครับ
ใช่ครับใช่ใช่
เออวิญญาณของพี่ๆเหล่านั้นก็คงจะแบบว่าเอ่อวนเวียนหรือว่าผูกติดอยู่ตรงนั้นหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับในค่ายทหารแห่งหนึ่งแล้วกันนะที่จังหวัดลพบุรีนะครับ
ครับ ครับผม
อ่ะเราเราเราทุกทุกวันนี้พี่ตุ้ยประกอบอาชีพอะไรครับเนี่ย
ครับ ขอตอนนี้ทำอพาร์ตเมนต์อยู่แถวหน้ามหาลัยแห่งหนึ่งแถวประชาชื่นนะครับ
อ๋อเป็นเจ้าของเองเลยเหรอฮะ
การธุรกิจในครอบครัวค้รับ
โอ ยขอบพระคุณดีมากๆเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณนะฮะค่ำคืนนี้โทรศัพท์มาเล่าประสบการณ์ให้กับเราฟังกันนะครับ
ครับผม
ได้เลยครับพี่ตุ้ยไงดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ครับผมเช่นกันครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แน่นอนฮะพอเล่าเรื่องเกี่ยวกับในค่ายทหารผมนึกออกเพราะว่าตอนเด็กผมก็ถือว่าใช้ชีวิตอยู่